สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการทดลองนะครับมีเพื่อนๆถามมาว่าไส้กรองน้ำคาร์บอนนะครับไส้กรองน้ำคาร์บอนเนี่ยที่ผมแกะออกมาเนี่ยมันจุดไฟติดไหม นะครับก็เลยทำคลิปให้ดูนะครับว่ามันจะจุดไฟติดไหมเอาเตรียม กระดาษเตรียมไม้ขีด
นี่อ่ะนี่หมดเลย
ตัวเนี้ย มันคือไส้กรองน้ำนะครับที่เราเปลี่ยนออกไป มันก็คือผงถ่านนะครับแต่จุดไฟติดไหมเดี๋ยวเรามาดูกันผมก็ไม่รู้นะ เอาไม้ขีดมา
จุดเลยไหม
จุดได้ดิ รออะไรเลยครับ นี่นะครับ
อ่ะเอามาช่วยช่วยทิ้งอะไร
เอามาทางนี้ อ่ะคิงถือเดี๋ยวฟ้าจุดให้ เอาลังกระดาษนี่เดี๋ยวมาจุด ติดยังติดแล้ว เอาเอาถ่านมาใส่ดิ จับอย่างนี้จับวางดู
เออ อันนี้เรามาทำการทดลองให้ดูนะครับคือไม่ต้องไปทำเองเนาะ
เออ
เออ
บางคนบอกว่าเปลี่ยนไส้กรองเสร็จแล้วเนี่ย มันมีไส้กรองคาร์บอนอยู่อะ เห็นว่ามันเป็นถ่านอะถ่านเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเขาไม่รู้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันไปเผาฟืนได้ไหม เพราะบางคนมีเยอะนะผมมีเยอะเพราะว่าเวลาเปลี่ยนให้ลูกค้ามานะมันเป็นสิบสิบอันเลยนะ บางทีเอามาย่างปลาได้ไหมอยากรู้นะ ว่ามันย่างปลาได้ไหม
ผมขอใส่แมสก่อนแล้วกัน
ถ้ามันไม่ไหม้วะ
วางไว้เลย
ไอ้นี่มันเป็นโอ้ยร้อน มันเป็นถ่านไส้กรองน้ำอ่ะ ไส้กรองคาร์บอน
ถ่าน ถ่านไอ้ไส้กรองคาร์บอนเออ
อืม เขาอยากรู้ว่ามันจุดไฟติดไหมไอเราก็อยากรู้นะ
ติดยังไม่เห็นติดเลยเออ
มันก็ไม่ติดวะ หรือมันหนาแน่นเกิน เอาไม้มาเขี่ยนะเดี๋ยวจริงๆจะได้ไม่เสียเวลา
ไหนอ่ะ ไป
เออ เอาตั้งขึ้นอันนึงด้วยดิ อืม
โอ้ร้อนร้อน
ร้อนเด็กก็หาเหล็กมาเสียบเดี๋ยวนู้นน่ะไม้ด้วยน่ะไปเอามาเสียบทดลองช่วยกันหน่อย อืม
อ๋อ
ไหนกล้องซูมออกมาไกลๆหน่อยครับเห็นบรรยากาศหน่อยสิกล้อง
ทุกคนก็คือก็ไม่รู้เหมือนกันสงสัยเหมือนกัน ว่ามันจะติดไฟไหม
โอ้ยเริ่มร้อนแล้ว
ร้อนร้อน
นอนละ
ร้อนหน้ากูแล้วเออ
โอ้
แม่งร้อนที่ผาย
ผู้ที่อยู่รอด
เออละลายอยู่นะ
ฮะมันเป็นถ่านยังไงวะเนี่ย
เออไม่เห็นติดไฟเลยไหม
มันไม่ติดไฟนะเนี่ย
ถ่านจริงถ่านปลอมเจมลองจับดู
แล้วไอ้แล้วไอ้ไหนที่เขาที่เขาเอาไปเผาถ่านหรือยังไงเขาบดเขาบด
เผาถ่านมันจากฟืนดิฟืนเอาไปเผา
เอ้ยเขาเอาไปเป็นอันนี้หรือเปล่า ถ่านหรือเปล่าหรืออะไร
อันนี้มันเป็นถ่านที่เอาไว้กรองน้ำไงที่เขาเขาเรียกว่า carbon block อ่ะ
ครับ
มันเป็นถ่านอัดแท่งอ่ะ
อืม
อ่ามันเป็นถ่านที่แบบ
ถ้าเราบดละเอียดแล้วมันจะติดไฟหรือเปล่าวะ
มันเผาที่ความร้อนสูงเลยนะ
อืม feel เหมือน อยู่ในห้างอะ
เราก็นึกว่ามันเป็นเหมือนถ่าน
ถ่านไม่มีควันอะ
เออ
มันเหมือนถ่านอัดแท่งหรือเปล่านะ
เออ
ถ่านอัดแท่งที่แบบ ที่เขาทำถ่านแท่งอ่ะ
ที่เหมือนอยู่ในห้างอะเหรอพี่ไอ้พวก
อืม
เออมันเหมือนกันไหมเราก็อยากรู้เนาะ
ปิ้งย่างในห้างอะ
เออ
แต่จริงๆถ้ามันติดมันน่าจะติดไปนานแล้วนะไฟมันแรงอยู่นั่นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ใช่แต่มันคงสภาพเหมือนเดิมเลยเห็นไหม
อืม ร้อนไหมร้อนไหม
ร้อน
นอนนอนแล้วกล้องพังนิดเดียวพอละ
แดดก็ร้อนเอาผิงไฟก็ร้อนอีก
ไม่ไม่เห็นติดไฟเลย
เออแปลกว่ะ
มันจะแตกแทนนะใช่ไหม
หึ
มันจะแตกไหมเนี่ย
ไม่น่าแตกนะ ตัวไส้กรองถ่านตัวนี้นะครับมันก็จะกรองพวก สารแข็งลอยนะครับคาร์บอนบล็อกเนี่ย กรองสีกรองกลิ่นกรองพวกสารเคมีบางชนิดนะครับแล้วก็พวก อ่า คลอรีนในน้ำนะครับ โอ้
เออ
ติดแล้วเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เหรอ ไม้ติดแทน ไม้ติดไฟแทน
เดี๋ยวเราลองดูว่าจนลังกระดาษหมดมันจะติดไหมนะครับ
ยังแข็งโป๊กเหมือนเดิม
เออ
เฮ้ยมันเริ่มแล้วเนี่ยมันเริ่มแล้วแผ่นนี้เริ่มติดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เออ
ของผมอ่ะ
เออ
เอ้ยติดแล้วเหมือนกันเอา
เฮ้ยติดติดแล้วติดแล้ว
เออติดได้ไหมเห็นไหม
เออ มันจะใช้เวลานานอยู่นะ
เอาก็เหมือนในห้างอะเหมือนในห้างเลยแหละ
อืม
อืม
ละลายเลยว่ะ
นี่ละลาย
เฮ้ย
เออเฮ้ย
มันละลายวะ
อืมละลาย เขาอัดก้อนมาไงพี่
หืม
อัดก้อนมันอ่ะ
ลองจิ้มต้องละลายอ่ะหมดละ
เออ
เหมือนเขาอัดมาเป็นผงๆแล้วเขาก็อัด
เออเนี่ย เนี่ย
สรุปว่ามันไม่ติดนะ
เออมันเป็นผงๆมาเนาะแล้วมาอ่านมาเป็นก้อน
ใช่แล้วก็อัดใช่
เออ
โอเคนะครับ
อ่ะระวังร้อนนะระวัง
สรุปนะ สรุปว่าไอ้ถ่านตัวเนี้ยของไส้กรองน้ำนะครับ มันไม่ติดไฟนะ คำว่ามันไม่ติดไฟก็คือมันไม่สามารถเอาไป
ทำเป็นถ่านเผาไปปิ้งเออไม่ได้
เออไปปิ้งปลาได้นะ มีคำถามมาไงครับว่ามันเอาไปทำอะไรต่อได้ ทดลองให้แล้วนะ
เออ
มันได้คงได้เอาไปทิ้งอ่ะ
มันเป็นอารมณ์เหมือนทรายมากกว่านะ
เออ มัน มันเป็นแบบอย่างเงี้ย พอมันโดนไฟอ่ะ มันไม่ มันไม่ลามอ่ะ พูดง่ายๆ มันไม่ลามเนี่ย มันระเหยละลายออกมาเนี่ย เห็นไหมเนี่ย โอเค นี่คือไส้กรองคาร์บอนนะครับ ไส้กรองคาร์บอน ที่เรามา กรองน้ำกินกันเกือบทั้งประเทศนั่นแหละ <laughs> กินกันทั้งประเทศนะครับ
ครับ
ที่มันอยู่ในระบบพวกกรองน้ำ อาร์ โอ นะครับ เครื่องกรอง อาร์ โอ ห้าสิบ จี หนึ่งร้อย จี หรือเครื่อง เครื่องกรองน้ำดื่ม อาร์ โอ ไอ้พวกตู้น้ำหยอดเหรียญอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้ไส้กรองประเภทนี้นะครับ เป็นไส้กรองคาร์บอนนะครับ อันนี้มันเป็นไส้กรองที่เสื่อมสภาพแล้วนะครับ ที่กรองผ่านการกรองมานานแล้ว อ่า ผมเห็นมันเป็นสีดำเหมือนถ่านดีก็เลย เพื่อนๆก็เลยถามว่า มันเผาไฟติดไหม มันเอามาปิ้งปลาได้ไหม ประมาณนี้นะครับ ก็ เอามาลองเผาดูแล้วสรุปไม่ติดนะครับ
มันถ่านคนละชนิดมากกว่า
เออ มันอาจจะคนละแบบ
อืม
มันเป็น activate carbon นะครับ จริงๆแล้วนะเขาเรียกนะ activate carbon เป็นถ่านไว้กรองน้ำ มันเผาที่ความร้อนสูงนะ เออ ประสิทธิภาพในการกรองน้ำมันดีนะครับ แต่เอามาทำฟืนอีกไม่น่าได้แล้วนะครับเนี่ย
อืม
โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอบแบบไม่รู้นะครับ อันนี้คือตอบแบบไม่รู้นะครับ ถ้าใครรู้ก็ช่วยแนะนำในท้ายคลิปด้วยนะครับ
ใช่
ว่า มัน เอาไปประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ ถ่านตัวเนี้ย ถ้า ถ้าเรา อ่าใช้ในการกรองน้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ย ประโยชน์ที่เอาไปใช้ต่อได้อีกมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าใครรู้ตอบในคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ